กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่การแนะนำการ์ดของ Vanguard Overdress กันนะคะ ก็จะเป็นสีแดงกันเลยเริ่มกันที่สีแดงของเราสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ จะเป็นการ์ดชุด ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง ค่ะยาวจนจบภาค ดี เอส เอส สิบเอ็ด เลยค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ Vanguard Overdress ค่ะ ยาวไปจบที่ View Dress Season สาม เลย ว่ามี Ride Line ใหม่สีแดงอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ก็มีทั้งหมดแหละ เราจะมาแนะนำกันทั้งหมดเลยว่าแต่ละสายเล่นยังไง มีอะไรน่าสนใจใช้ของเยอะมากน้อยแค่ไหนรอนานไหมกว่าจะเก่งนะคะ ซึ่งสำหรับสีแดงเนี่ยในอนิเมะนะคะ ถ้าพี่เอย่าดูแล้วตัวเด่นๆของอนิเมะจะมีมิเลนะคะ แล้วก็ยูยุที่เป็นตัวเล่นสีแดงหลักของเรานั่นเอง แล้วก็แต่ละ deck เนี่ยมันจะมีพวกของเสริมด้วยเนาะสามัญการ์ดต่างๆมากมายนะคะ เอาอันนี้จับใส่อันนั้น อันนั้นจับใส่นี้จะเก่งขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วมันจะอยู่บล็อกไหนกันบ้าง เราจะมาแนะนำกันให้หมดเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นเราจะมาเริ่มกันที่รายแรกเลย มาเปิดกันที่เนวาน่าร่าง ที ดี ของเรานะคะ หรือถ้าในภาค Overdress เนี่ยจะเรียก Starter Deck นะคะว่า เอส ดี นั่นเอง หรือย่อมาจาก Starter Deck นะคะ จะไม่ใช่ ที ดี และ เพราะ ที ดี มันจะยังไม่มาเนอะ เอาเป็น Starter Deck ก่อนละกันนะคะ ก็จะเป็นน้องไข่ค่ะ กับเกตหนึ่ง สอง สามนะคะ จะเป็นเนวาน่านะคะ ปกติเลย ซึ่งอันเนี้ยพี่เอย่าแนะนำนะคะว่าซื้อเก็บไว้ก่อนรอความแข็งแกร่งตอน บี ที ศูนย์สี่ กันดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย deck เนี้ยมันยังไม่เก่งเท่ากับ deck อื่นๆนะคะ แนะนำไป deck อื่นก่อนดีกว่า deck นี้พักไว้ก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็เก็บไว้เล่นขำๆได้ เอาลงแข่งนิดๆหน่อยๆที่ไม่ต้องหวังผลประโยชน์ในการเข้ารอบลึกนั่นเองนะคะ ก็อดใจรอเก็บของรอสักนิดหนึ่งไม่นานเกินรอนะคะ เนี่ยแล้วมันจะมีเนวาน่าเกซีมาด้วยรวมไปถึงสามัญในอนาคตนะคะ กับเอ็กเพอร์เดียนะคะ ใส่ใน deck ชิรานุยด้วยสำหรับการ์ดใบนี้นะคะ เก็บไว้ให้ดีๆสำหรับคนที่จะเล่นนะคะ แล้วก็เจ้าตัว deck ของเนวาน่า ที ดี เนี่ยมันจะมีร่างใหม่ออกมาในตอน บี ที ศูนย์หก นะคะ นั่นก็คือเนวาน่าจีว่านั่นเอง ซึ่งความแข็งแกร่งของมันจะพุ่งทะยานขึ้นจากอันเดิมแต่ก่อนมากนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปแนะนำเจ้า Ride Line ของเนวาน่าจีวากัน เดี๋ยวเรามี Ride Line อื่นพักชมความน่าสนใจของ Ride Line อื่นก่อนแล้วค่อยไปดูจีวานะคะ ต่อกันที่ Ride Line ที่สองนะคะ จากบล็อก ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง นะคะ กับ Ride Line สายยูจีน ซึ่งอันนี้พี่เอย่าบอกได้ตรงๆเลยนะคะว่าคือ Dragon Empire จริงๆ เพราะว่าน้องคือการ retire สนามของอีกฝั่งคือสุดโต่งมากๆ ยิงตุ้มตามตุ้มตามระเบิดกันแบบไม่สนโลกเลย เพราะ skill น้องต้องไม่เห็น rear guard คู่แข่งเนาะ ถึงจะทำ skill นู่นนี่นั่นตามมาได้ แล้วก็ออกของเสริมในอนาคตเยอะเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับสายนี้ แต่ ข้อเสียคือไม่มีร่างใหม่สักทีนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีร่างใหม่ก็จะยึดร่างเก่าเล่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ถามว่าความน่าสนใจมีไหม มีในช่วงแรกๆนะคะ พี่ย่าให้สักประมาณบล็อกหนึ่งถึงบล็อกสี่นะคะ ที่ยูจีนยังจะพอมีโอกาสได้เล่นได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่จะเอา deck ไปปั่นสนามคู่แข่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวในอนาคตข้างหน้าจะมีคู่แฝดของยูจีนออกมาอีกค่ะ ซึ่งเราจะยังไม่บอกกรุณาดูคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะมี deck อะไรที่เล่นกับยูจีนได้ เป็นคู่พี่คู่น้องคู่หูคู่แฝดอะไรก็แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ เพราะว่ามีการใช้ของร่วมกันด้วยในอนาคตค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Ride Line ของ deck ที่สามกันเลย เผยโฉมหน้าบุคคลเล่น deck ที่สามมาเรียบร้อยนะคะ กับเจ้าน้องมิเลนั่นเอง น้องคนนี้เป็นน้องที่น่ารักมาก จะเป็นตัวที่ทำให้ทุกคนนะคะ หลงใหลกับ deck สีแดงของน้อง เพราะว่าน้องเล่น Ride Line deck ผู้หญิงน่ารักมากๆ นั่นก็คือบัฟซาก้านั่นเองนะคะ ก็จะมีดาบมีโล่อาวุธของน้องนะคะ ซ้ายขวาให้น้องได้ใช้ตามเลือกตามอัธยาศัยของเราได้เลยนะคะ เป็นรูปแบบการเล่นของสีแดงแบบใหม่เลย คือการเอาออเดอร์มาสวมใส่ให้แวนการ์ดของเรานั่นเอง และในอนาคตก็จะมีออกออเดอร์ใหม่ให้สวมใส่อีกนะคะ ในชุด ดี บี ที สิบสอง นั่นเอง บาซาก้าก็จะมีร่าง Overdress ด้วยนะคะ ไม่ใช่บาซาก้าสิ ต้องพูดว่าเป็นร่าง Overdress ของทิกมูนั่นเองนะคะ ซึ่งใช้ของก็ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรขนาดนั้นค่ะสำหรับ deck นี้เก็บเก็บมาเรื่อยๆก็สามารถรวมกันเป็น deck เดียวได้รอของไปเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆนะคะ แต่ข้อเสียของน้องคือเป็น deck สาม wave และอีกอย่างหนึ่งคือหน้า van ของน้องณปัจจุบันของญี่ปุ่นตอนนี้ก็ไม่มีหน้า van ใหม่สักทีนะคะ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยอยู่ที่ deck สาม wave แล้วก็ drop ไปด้วยนั่นเองนะคะ แต่แลกกันด้วยพลังและ critical ของแวนการ์ดที่ดูแล้วน่าจะดุเดือดแล้วก็ตีแรงมากๆ ก็แลกกับสาม wave แบบนี้ไปนั่นเอง แล้วก็ออกอาวุธให้เล่นใหม่มี Overdress ให้น้องด้วยนะคะสำหรับ deck บัฟซาก้าก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจและก็เป็น deck ที่ทุกคนน่าจะอวยกันนะคะ เพราะว่าตัวเล่นค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็น deck ที่มีอนาคตด้วยยาวไปถึงบล็อกสิบสองเลย หลายๆคนอาจจะโดนน้องตกไปแล้วนะคะ ซึ่งพี่ย่าก็บอกเลยว่าพี่ย่าก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ โดนตกแล้วเหมือนกันเพราะความน่ารักของน้องนี่เลยค่ะ กลับมาสู่ Ride Line สีแดงที่เกิดการเรียกกระแสแวนการ์ดได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ กับการนำ Overlord กลับมาเป็น Ride Line ในแวนการ์ด Overdress นะคะ ถือว่าเป็นการตีตลาดได้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดเข้าไทยมาแล้วแล้วก็แรงอวยคนไทยนี่คือสุดๆเลยนะ Overlord เนี่ย แถมยังมีร่างใหม่ในอนาคตด้วย Dragonic Overlord ดี เอ็น นะคะ พร้อมของซับมาให้เล่นก็เป็น deck ที่น่าเล่นมากๆเลย deck หนึ่งนะคะ ถามว่าใช้แข่งแล้วโอเคไหม deck นี้พี่ยาบอกเลยว่าเก่ง ถ้าเข้ามาแล้วใช้แข่งได้เลยตอนบล็อกสอง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ลงแข่งได้หวังผลได้ดีกว่านะคะ และในอนาคตก็จะมี promo มาด้วยค่ะ ของเจ้าใบนี้เลยจะทำให้เอา Overlord เข้า soul นะคะ ได้ง่ายมากกว่าเดิมทำ quest ง่ายนะคะ ตอนที่ ดี บี ที ศูนย์ห้า ออกแล้วด้วยนั่นเองนะคะ จะทำให้ Overlord เล่นง่ายและน่าเล่นมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ก็ ในอนาคตก็จะมีการ์ด cycle อะไรอย่างนี้ที่ให้เราสามารถเพิ่มจำนวนมือหรือว่าใส่สามัญยิงสนามต่างๆได้นั่นเองนะคะ ก็ทำให้เป็น deck ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเล่นมากๆนะคะสำหรับคนไทยของเราเองนะคะที่มีความอวยใน Overlord นั่นเอง มาต่อกันที่ deck สีแดง Ride Line สุดน่ารักค่ะ น้องจิ้งจอกทามายุระนั่นเอง ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือเปิดประสบการณ์ครั้งแรกเลยค่ะ ของการมาของ deck Glitter นั่นเองนะคะ Glitter คืออะไร Glitter จะเป็น deck ของการ์ดสองสีที่มีอยู่ด้วยกันนะคะใน deck นั่นเอง ก็สำหรับทามายุระก็จะไปอยู่กับแดงม่วงเนาะจะเล่นกับลาลามิลิลิมินะคะ ซึ่งมีทั้งเกรดหนึ่งและเกรดสองเลย และในอนาคตก็จะมีเกรดสามใบใหม่ค่ะ อย่างเจ้าธรรมายุระใบนี้นะคะ และก็จะมีตัว jump ride ด้วยนะคะ ในอนาคตข้างหน้าทำให้ deck ธรรมายุระเนี่ย เวลาเล่นใช่ไหมจะแห่ได้แรง แล้วก็ต้นเกมโคตรหนักเลยนะคะ เป็น deck ที่เก่งมากๆเลย แล้วก็มีมือด้วยฟาร์มเก่งมาก อนาคตถือว่าใช้ได้เลยโอเค เพราะว่าเพิ่งจะออก promo jump ride ได้ไม่นาน ณ ปัจจุบันของญี่ปุ่นตอนนี้นะคะ แต่ของไทยอนาคตก็ยาวไกลนะคะเล่นได้ทำให้เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่ถูกหยิบมาเล่นในการแข่งขันได้พอสมควรเลยอ่ะเป็น deck ที่น่าเล่นมากๆสำหรับเจ้าธรรมายุระนะคะ เข้าสู่ที่เนวาน่าจีว่านะคะ เป็นร่างใหม่ของเนวาน่าทีดีนั่นเอง ก็เปลี่ยนลายใหม่มาเลยค่ะ skill ใหม่ด้วยนะคะ รวมไปถึงจีว่านี่มี skill stand rear guard แล้วนะคะ เป็นเกรดสามก็ถ้าเขาเรียกกันก็จะเป็นนกไฟนั่นแหละเนาะถ้าจะทำให้มันดูดีขึ้น ก็ออกมาทำให้เก่งมากเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวของจีว่า แล้วเล่นจากบล็อกหกไปเรื่อยๆ ยาวๆๆไปเรื่อยน้องจะได้ของเสริมที่บ่อยๆบล็อกเก้าก็ได้อ่ะไปเรื่อยๆนะคะ น้องจะออกมาสู้ในช่วงอ่าวิวเดสสองและสามค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะซีซั่นสามนะคะ น้องจะได้ตัวของเวอรีนาเกรดสามนะคะ ใบใหม่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อสตาร์เวอรีนานั่นเองนะคะ ก็เป็นการที่อ่ามี resist ด้วยนะคะ แล้วก็โคตรเก่งเลยในเรื่องของการบุกนะคะ แล้วก็พลังที่รู้สึกว่าโอเวอร์พอสมควรเลย เพราะเทคมันเก่งเก่งเหลือเกินเจ้าตัวสตาร์เวอรีนานะคะ ก็รอบล็อก ดี พี สิบสาม เนาะสิบสาม ก็จะเป็นบล็อกสุดท้ายของภาควิวเดสสามนั่นเองนะคะ แล้วก็จะจบกันที่ Festival ด้วยเนาะจะเป็นบล็อก Triple Drive อันนี้ไม่รวมแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้ออกของเสริมใหม่เท่าไหร่มันรีของเก่ามาให้ใช้นะคะ รวมไปถึงมีได้ลายใหม่ด้วยแหละแต่ยังไม่ถึงคิวนะคะ รอไปอีกนิดนึงก็โดยรวมจะเก่งตอนบล็อกสิบสามนะคะ ใช้ของเยอะไหม เก็บเก็บอะไรที่มันคอร์สโอเวอร์เดสรวมร่างแปะยัดโซทำให้มันเป็นไส้ได้แล้วเก็บไว้ให้หมดค่ะ ก็คือออกอะไรก็เก็บเก็บเก็บอะถ้าพี่ย่าแนะนำเก็บเนชั่นแดงยาวไปเลยดีกว่า ถ้าจะเล่นอันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นอ่าเวอร์ดิน่า full ไปเลยนะคะสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบนะคะ มาที่นินจาของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ กับเจ้า Ride Line ของโชโจโดจินะคะ ซึ่งมีความสามารถเล่นกับ Bind Zone นั่นเอง เตะบายของคู่แข่งบางกระโดดการ์ดจาก drop ก๊อปชื่อโดดบายเรามาตีปั่นวงปั่น wave อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเจ้าโชโจโดจิเนี่ยเป็น deck ที่ออกในบล็อก ดี บี ที ศูนย์แปด นะคะ เป็นสีแดงถัดจากตัวของทามายุระเลยจากที่เป็น Ride Line ใหม่นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันน่ะสามารถนำ Ride Line สุดเก่งของมันเลย ศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยไปเสริมกับเจ้าเมกาโลโนซูชิได้เพราะว่านั่นก็ติด stealth เหมือนกันเป็นงูแท้ๆแต่เป็นนินจาได้ยังไง และแค่นั้นไม่พอ Ride Line เกรดสองในอนาคตกำให้ดีนะคะ มันจะได้ใช้เล่นกับชิรานุยโคตรเก่งเลยพี่ยาย่าบอกตรงๆเป็นท่าที่ฟาร์มของได้ง่ายมาก หา พี จี เล่นโคตรง่ายเลยสำหรับเจ้าโชโจโดจิ ถามว่า deck นี้ทำแล้วไปไกลไหม เนื่องจากที่มันออกที่บล็อกแปดเนอะแล้วจุดสิ้นสุดของมันคือสิบสามอ่ะเรานับไปเรื่อยๆนะคะ เจ้าโชโจโดจิเนี่ยจะมีร่างใหม่ด้วยนะคะ ณ ปัจจุบันเลยที่ลงคลิปอันนี้ไปนะคะ เพิ่ง spoil มาได้แป๊บหนึ่งเองนะคะ กับเจ้าโชโจโดจิในร่างนี้นะคะ อยู่ในชุด ดี ซี บี ที ศูนย์สาม นั่นเอง ก็เก็บรอเล่นได้เก่งด้วยนะคะสำหรับเจ้าโชโจโดจินะคะ ใครที่เป็นสาวกนินจาเก็บของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะไรที่ติด stealth ก็แนะนำให้เก็บมาตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะคะ ถ้าจะเล่นโชโจโดจิมาต่อกันที่เทพเจ้ามังกรกันดีว่าของเราเลยนะคะ ยิงธนูก็คือออกบล็อกสิบเก่งเก่งเก่งยาวเลยนะคะ ออกบล็อกเดียวของครบเล่นแล้วโคตรเก่ง deck อะไรไม่รู้ตอนญี่ปุ่นออก สองสามพันติด meta ได้แชมป์บ่อยมากสำหรับกันเดว่าที่ออกแรกๆนะคะ แล้วก็เจ้า deck เนี่ยมันจะเป็นคู่แฝดของยูจีนนะคะ เหมือนกับที่พี่ย่าพูดไว้ข้างต้น เพราะในอนาคตจะมี promo ที่ออกมาในการที่เล่นกับชื่อเหมือนกันระหว่างเจ้ายูจีนกับกันเดว่านะคะ มันจะติดชื่อเหมือนกันเนาะ แล้วก็เป็น deck ที่เผากระดานได้เก่งมากๆ สามารถตีคู่แข่งได้อย่างรวดเร็วในการตอนที่มันออกของเลย มันตีแรงมากแถมมีคีด้วยมี wave อีกต่างหาก ก็คือมะเร็งในตอนนั้นเลยถ้าพูดกันตรงๆสำหรับกันเดว่านะคะ อยู่ใน ดี บี ที สิบ ก็จะอยู่ในบล็อกเริ่มแรกของหน้ากากแหละ ตอนหน้ากากจะเริ่มมา ก็คอนเซปต์ของมันคือก็ยิงเลียฟาร์ม เอาไปบายส่งตัวเองในสภาพคว่ำแล้วก็บวกพลังตามใบคว่ำแล้วก็ปั่น wave ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีการ์ด engine ที่จะเอามาเสริมให้ deck มันเก่งขึ้นนะคะ ก็จะมีเจ้าตัวของ Ride Line บัฟซาก้านะคะ ที่จะทำให้มัน search กองรีดกองออกมาได้แล้วก็ทิ้งคอร์สฟรีนะคะบัฟซาก้ามันจะใช้ Ride Line เอาไปเล่นกับเจ้าตัวนี้แหละอ่ะเก็บให้ดีๆนะคะ จะดาบหรือโล่ก็ได้นะคะ กับเจ้าตัวของตัวเริ่มแล้วก็เกรดหนึ่งนะคะกำให้ดีเลย แล้วเรามาเก่งนะคะรอ ดี บี ที สิบ กันเดว่าไปด้วยกันนะคะ เป็น meta ไปด้วยกันเลย และเป็นมะเร็งไปด้วยกันค่ะสำหรับ ดี บี ที สิบ กันเดว่านี้นั่นเอง ใกล้หมดแล้วนะคะ แต่เรายังไม่หมดค่ะ มาต่อกันที่เวอร์มิเลียนกันดีกว่า การกลับมาของ Encounter นารุคามินะคะ ที่จะตีแถวหน้านะคะ แล้วก็มีออเดอร์เล่นแล้วมันไปบายนั่นเอง แล้วก็มีการกระโดดปั่น wave ด้วยนะคะ แถมแรกๆออกมาเนี่ย แต่ยังไม่เก่งสักเท่าไหร่ ต้องรอ promo ออกมาค่ะ จะทำให้เก่งแล้วก็มือหนาเพิ่มด้วยนั่นเอง อ่า น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ สำหรับเจ้านารุคามิเนี่ย อย่าลืมไปหากันเล่นนะคะ ซึ่งเจ้าตัวน้องกังฟูที่พี่เอย่าพูดถึงก็อยู่ในบล็อก D B T สิบเอ็ด บล็อกเดียวกับเจ้าเวอร์มิเลียนเลยเป็น cycle order ทำให้เจ้านารุคามิเนี่ย อ่า เวอร์มิเลียนมันต้องเล่นออเดอร์ ทำให้ได้เล่นออเดอร์ได้ง่ายๆตลอดเวลาเลย สำหรับถ้าเรามีเจ้าตัวของกังฟูนั่นเองเป็น deck ทัวร์นาเมนต์ที่หยิบมาแข่งได้แต่ระยะเวลาในความเก่งของมันจะไม่ค่อยนานนะคะ แล้วก็จะเงียบหายไปเลยณปัจจุบันก็ยังไม่มีอะไรเกี่ยวกับนารุคามิแบบใหม่แบบสับที่มันออกมาทำให้มันเก่งขึ้นไปกว่านี้นะคะ ก็เล่นได้แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนั่นเองนะคะ สำหรับเจ้านารุคามิเวอร์มิเลียนนั่นเองมาถึงจุดสูงสุดของสีแดงก่อนจบภาค ดี แซด แล้วค่ะ กับเจ้าชิรานุยนั่นเอง อะไรก็ไม่รู้ deck stride อะไรกล่องเดียวแถมเล่นเพียวๆแล้วโคตรเก่งเลยนะคะ แบบที่พี่เอยาบอกไว้ตอนโชโจโดจิเลยว่าชิรานุยก็ติด stealth นะคะอ่าหลายคนงง stealth คืออะไร ในคำศัพท์ภาษาอังกฤษ stealth เนี่ยแปลว่านินจาเนาะก็จะเป็นแบบ Stealth Dragon ก็คือพวกมังกรนินจา แล้วมันจะดันไปเชื่อมโยงกับเจ้าโชโจโดจิที่เป็นนินจาด้วยทำให้ของหลายๆอย่างเนี่ยสามารถเอามาใส่ในชิรานุยได้ และชิรานุยเนี่ยเป็น deck ที่ต้องใช้ soul ในการปั่น wave นะคะ กับพวกเจ้าของโชโจโดจิที่ติด stealth มาสามัญต่างๆ เก็บหลุมเข้า soul เปิด top อะไรยัดนู่นนี่นั่น แล้วก็หนึ่งใบขึ้นมือโคตรจะเยอะเลย ฟาร์มของง่ายมาก ใครที่สนใจเจ้าชิรานุยเนี่ย รับรองเลยว่าซื้อมาไม่ผิดหวังเก่งยาวยาวณปัจจุบันของญี่ปุ่นถึงจะโดน nerf ลงไปโดน banlist ก็ยังเก่งนะคะ เพราะว่าอะไรมี promo ของ sup อะไรต่างๆออกมาให้มันตลอดเวลาเลยสำหรับเลือกใส่ลงไปใน deck ได้สำหรับชิรานุยนั่นเองสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมเก็บของสามัญต่างๆที่ติด stealth หรือการ์ดเติม soul หรือไม่ก็การ์ดเพิ่มมือไว้ให้กับเจ้าชิรานุยไว้ดีๆนะคะ เล่นได้นานและยาวมากๆค่ะสำหรับชิรานุยปิดท้ายสุดสำหรับมังกรตีเหล็กของเรานะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ออกบล็อกสุดท้ายเลยและณปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่เก่งนะคะสำหรับเจ้าน้องตีเหล็ก เพราะว่าน้องเนี่ยต้องเล่นกับออเดอร์ตีเหล็กของน้องเนี่ยทำให้มีพลังเพิ่มขึ้นแถมมีเซฟได้ด้วยนะคะ ก็ถามว่าน้องใช้ของอะไรบ้างในเมื่อน้องเล่นกับออเดอร์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ต้องมี cycle order เจ้าตัวกังฟูเหมือนกับที่ลงรูปไว้ตอนเวอร์มิเลียนให้ดูนะคะ สายนี้จะอยู่ในบล็อก D ขีด เอส เอส สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นบล็อก Triple Drive ที่รีของเก่าๆออกมา และมีลายลายใหม่นะคะ ของสีแดงแล้วก็สีเหลือง สีแดงก็จะเป็นอันนี้เลย กับเจ้ามังกรตีเหล็กนะคะ ความคุ้มค่าในการทำพี่เอย่าเต็มสิบพี่เอย่ามองว่าถ้าเล่นสนุกสนุกเล่นได้ แต่ถ้าเอาจริงจังในการแข่งไม่ work ค่ะ เต็มสิบให้ไปสักหกแล้วกัน อ่ะ ถือว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแหละ ความรุนแรงในการโจมตีมันมีแต่มันช้า ช้ากว่า deck อื่นมาก และมันไม่เก่งอะ อะพูดง่ายๆมันไม่เก่ง ส่วนใครที่ชอบก็เก็บได้นะคะ คนที่เก็บแดงล้วนก็สามารถเก็บได้ไปเป็นของสะสม หรือว่าเป็นคอลเลกชันของการ full clan full nation อะไรก็ว่าไปของแต่ละทุกคนนะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแนะนำการ์ดสีแดงนะคะ Ride Line ทั้งหมดในสีแดงแล้วก็รวมถึงแนวทางการเล่นของแต่ deck แล้วก็การเก็บสะสมความคุ้มค่าในการทำของ deck นั้นๆด้วยนะคะ แอบ spoil รูปไปแล้ว สีหน้าก็จะเป็นสีม่วงหรือว่าสีน้ำเงิน Dark State ของเรานั่นเอง เพราะว่ามีรูปดันจิโผล่มาเนาะอ่ะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ส่วนใครที่มีข้อมูลหรือความรู้อะไรสามารถแลกเปลี่ยนคอมเมนต์พูดคุยกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ วันนี้พี่เอย่าก็ขอตัวลาไปพร้อมกับคลิปแนะนำ deck ของ Ride Line สีแดงทั้งหมดนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสีน้ำเงินคราวหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย